โยโลทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Filllykung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น map กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ map ที่เราจะเล่นนั่นก็คือ Fireworks Parkour นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น map parkour แบบเชิงที่ผมก็คือเอาง่ายๆผมไม่เคยเล่นอ่ะ คือเป็นเชิงหนึ่งที่ไม่แน่ใจว่าหลายคนเคยเล่นหรือเปล่าด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งแบบนี้ก็จะมีแบบเป็นอะไรเป็นการแบบพวกแบบกระโดดกระโดดข้ามรั้วโดยการที่เราจะมีไอ TNT เนี่ยเป็นตัวช่วยนั่นเอง นะครับ ซึ่งก็นะตอนนี้ก็ปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะหลังจากนี้ผมก็จะอัพเป็นช่วงแบบ9โมงเช้าแบบเหมือนเปิดเทอมปิดเทอมปกตินั่นเองนะครับ ก็อัพไปเรื่อยๆแบบทุกวันแบบเป็นคลิปรายวันเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งมา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ช่วงนี้ได้ทำคลิปรายวันกลับมาทำคลิปรายวันอีกแล้วนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่น map นี้กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่ง map นี้เรามี small TNT ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับอ้อเนี่ย ถ้าเราวาง TNT ตรง redstone แล้วเราต้องเล็งให้แม่นด้วยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เล็งให้แม่นแล้วเพื่อ ที่จะได้ มาจะได้ไปอีกบล็อกหนึ่งใช่ไหมอ๋อ แบบนี้นี่เองเข้าใจแล้ว แล้วถ้าเป็นบล็อกเนี้ยครับ เขา drop TNT to get back to the last checkpoint อ๋อ อันนี้คือเราต้องพยายาม โอ้ ยากอะเนี่ย เอาแล้วทำไงครับ อ๋อ อันนี้ไม่ได้ด้วย อ่ะ drop TNT อ๋อ ถ้าเรา fail เราก็สามารถกดไอ้วาง TNT ไอ้กดตัว Q เพื่อโยน TNT ลงไปให้มันไอ้นี่เข้าใจละ มา อันนี้ โอ้ ไม่ถึงอีก <laughs> มา อ๋อ โอเค ถ้าเราตกหลุมอันนี้เราก็ได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมโอเค เข้าใจแล้วครับมา อันนี้ก็จะเป็นแค่แบบ tutorial อันนี้คือวิธีแบบวิธีการเล่น เพราะฉะนั้นผมต้องพยายามแบบ ให้มันตรงจังหวะใช่ไหมอันนี้ อ่ะ อ๋อ อันนี้ถ้าวิ่งวิ่ง เดี๋ยวผมอยากลองอ่ะ เอ้ย ถ้าวิ่งเป็นวิ่งกระโดดจะเป็นยังไงนะ ถ้าเป็นวิ่งกระโดด อ๋อ ก็ได้นี่หว่า แต่ว่าไอเนี่ย อันนี้ผมว่ายาก เนี่ยโอ้เนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้ถ้า drop TNT แล้วก็ถ้าอันนี้เราก็ต้องมาตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว แล้วก็อันสุดท้ายครับ เอ้า เฮ้ย อ๋อ แล้วก็อันนี้เป็น checkpoint โอเค ผมเข้าใจแล้ว ไออันนี้ โอ้ แบบนี้เล่นยากพอสมควรแล้วเนี่ย เป็น parkour ที่ผมไม่เคยเล่นจริงๆนะเนี่ย คือเป็นการที่แบบวาง TNT อ่ะ วาง TNT ให้โดนบล็อกเอ redstone อันเนี้ย แล้วก็ให้เด้งตัวไปอีกที่หนึ่งแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับ นี่ แล้วก็ tutorial complete เรียบร้อยครับ อันนี้คือ tutorial มา เพราะฉะนั้นด่านด้านหลังก็จะเป็น level selector นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ level 1 ถึง level 10 เลย โอ้โห ผมตายพอดีครับ Find two secret to unlock เขาบอกว่าให้หาความลับ 2 อย่างเพื่อ unlock ไอประตูนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่ามา เรามาเริ่มกันดีกว่าครับ ด่านแรกครับ โอ้โหทำไมด่านแรกมาดู ทรหดมากเลยครับ อ๋อ slime หรือเปล่า นี่ checkpoint แรกใช่ไหมนี่ อุ๊บ โอเค ไม่ได้ครับ เอาใหม่ อันนี้เราจะต้องทำแบบนี้ครับ โอ้ <laughs> อ้าวกำเดี๋ยวมันจะทำยังไงเนี่ย โอ้อุ้ยอ่ะอ้าวอ๋อคือเราต้องพุ่งไปนู่นอ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจละนี่สงสัยเราต้องพุ่งมาตรงนี้ก่อนใช่ไหม อ้าวแล้วผมรีบโดดทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องทำแบบนี้ครับเทคนิคเทพโอ้เทพตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เทพ เทพเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็กระโดดดึงไปที่ไอ้สละไอ้บล็อก ตรงนู้น โอ้ อะไรวะเนี่ยเอ้ยโอเคมาแล้วก็ดึงเด้งดึงอ้าวอ๋อต้องทำจังหวะด้วยโอเคครับเพราะฉะนั้นผมต้องกดไอ้นี่มาอ้าวเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ผมทำได้ไงวะเฮ้ยผมกดรัวเมาส์สับครั้งโอเคเรียบร้อยครับมาแล้วก็อันนี้ทำเด้งขึ้นตัวเองขึ้นไปอีกครับแล้วก็อันนี้ parkour ปกติได้โอเคครับโอ้ ไอแบบนี้ก็ถือว่า challenge ใช้ได้ครับแล้วก็พยายามเด้งไปที่ slime block แล้วก็เด้งมาตรงนี้โอเคครับแล้วก็ไปที่จุดนู้นให้ได้ครับซึ่งโหเสียววะเนี่ย หนึ่งสอง ได้ผลแล้วโอ้อันนี้ก็ checkpoint แล้ว โอเคค่อยช่วยแล้วก็อันนี้ต้องพยายามขึ้นโอเคครับมาเลเวลแรกผ่านด้วยแบบ ง่ายๆได้ครับยกเว้นไอตอนช่วงแรกนี่แบบโอ้โหอย่างยากเลยโอเคเลเวล2นะครับอันนี้อ๋อซึ่งผมต้องทำแบบนี้ใช่ปะโอ้ ใช้ได้ครับมาแล้วก็กระโดดข้ามอันนี้เป็น parkour ปกติกระโดดได้สบายครับแล้วก็อันนี้ต้องทำการหันหน้าโอ้ โหแล้วก็เริ่มใหม่โอ้โอ้เดี๋ยว โอ้แล้วก็ทำไม่ได้เลยอันนี้เราต้องทำเป็นจังหวะใช่ไหมโอ้โอเคมาเข้าใจละ เอ้ยอ๋อห้ามใกล้อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ห้ามใกล้เกินอยู่ใกล้เกินก็ไม่ได้ด้วยครับโอ้ เดี๋ยวโอเคพอใจละเนี่ยโอเคแล้วก็ผ่านตรงนี้โอ้ ทำไม โอเคมาแล้วก็ตรงนี้เรากระโดดไปต่อครับนี่แล้วก็ทำการหันแบบ quickscope quickscope ครับ3 MLG ครับแล้วก็ต่อไปที่2แล้วก็กระโดดให้ถึง slime block โอเคมาอันนี้ slime block แล้วก็เรียบร้อยครับเลเวล2ผ่านไปด้วยแบบสบายๆครับเลเวล3แล้วครับรอบนี้โหเลเวล3มันดูยากขึ้นเยอะเลยเอ้าเดี๋ยวไม่เด้งด้วยเอ้าโอเคมาโหอันนี้ โอ้กำแดดอันนี้มันจะทำยังไงครับไออันนี้มันมีหนามคือเราโดนหนามได้เปล่าอ่ะ เดี๋ยวทำไมอันนี้มันไม่ขึ้นสักที เฮ้ อะไรวะเอ้าอะไรเนี่ย อ๋อโอเคมาแล้วก็ไออันเนี้ย อ๋อถ้ากระโดดอ๋อถ้าโดนหนามทิ่มหัวตายอีกใช่ไหมโอเคผมเข้าใจละ มาแล้วก็อันนี้โอ้เดี๋ยวเข้าใจแล้วครับผมรู้แล้วถ้าเล่นไงดีอันนี้เดี๋ยวแต่ก็ยากผมว่ายากแหละอันเนี้ยยากโอ้ย โอ้ยเอ้ยมันกระโดดยากอย่างวะ โอ้ยหัวร้อน <laughs> หัวร้อนเป็นแบบที่หัวร้อนง่ายได้ง่ายดะ โอเคสับบริสี แล้วก็อันนี้ทำไงวะเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ก็กระโดดข้ามไปก็ไม่ได้ด้วยครับมาบล็อกนี้ก็ไม่ได้ด้วยโอ้แล้วผมจะทำไงวะเนี่ย โอ้ยทำไงวะเนี่ย งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่านะครับ โอเคในที่สุดผมก็ทำได้แล้วครับโอ้ยแล้วไอ้ที่ไอ้ตรงนี้อ๋ออันนี้เป็น checkpoint ใช่ไหมโอเคใช้ได้อยู่ นะครับหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าประเด็นคือมันจะข้ามไปตรงนู้นยังไงครับไอ้อันเนี้ย โอ้เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เออ โอ้มี buff อ๋อมันมี buff กระโดดใช่ไหมโอเคผมเข้าใจละ อ๋อนี่ โอ้ยเดี๋ยวมันกดไม่โดนเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวผมว่ามันต้องล่อตัวผ่านไอ้รูนี้หรือเปล่าอะครับไอ้นี้ เอ้ย เอ้ยผมว่าผมก็พอจับ concept ได้แล้วเดี๋ยวนะอันนี้เพราะฉะนั้นต้องแบบนี้โอ้ย อ้าวกำเดี๋ยว อันนี้ต้องอยู่ตรงกลางใช่ไหมเพื่อที่จะได้เอ้ยเดี๋ยวอ๋อหรือว่า ผมเข้าใจแล้วอันนี้แล้วกับแล้วก็กระโดดข้ามโอ้ยอีก2บล็อกอีก2บล็อกอีโอ้ยตายแล้วทำไมมันยากเดี๋ยว map นี้ map นี้นี่แบบ ผมว่าไอ้คนเล่นได้นี่มันต้องเก่งในตอนแบบตำนานอ๋ออันนี้แล้วก็ปักเรียบร้อยครับมาแล้วก็อันนี้ค่อยๆโอ้ กำเดี๋ยว ฮะแล้วก็เริ่มตรงนี้แล้วโอ้โห โหผมนี่จะฆ่าตัวตายโอ้โหอยากจะบ้าตายแบบนี้ โอ้โห เดี๋ยวอันนี้โอเค checkpoint อ๋อเดี๋ยวว่าอ๋อเพราะว่าผมก็เด้งขึ้นไอ้นี่ได้ใช่ไหมโอเค เนี่ยเรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวเราทำการลงมาตรงนี้แล้วก็ทำการขึ้นอันนี้เอ้ยเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะมันจะขึ้นใหม่ได้ไหมขึ้นใหม่ได้ไหมขึ้นได้ไม่ได้ไหมไม่ได้แล้วโอ้โหเซ็งเลย เดี๋ยวอันนี้ค่อยๆผมต้องค่อยๆมีสมาธิ คาเมน เดี๋ยวนะเราห้ามวิ่งครับคาเมนเอาคาเมนโอ้ยคาเมนตะเถนเฮ้ยโอ้ย โอเคมา โอ้ยผ่านตรงนี้แล้วครับแล้วก็ถึงจุดนี้ที่ผมจะต้องลุ้นว่าจะถึงหรือไม่โอ้ยถึงแล้วครับแล้วก็ผ่านเรียบร้อยเลเวล3เฮ้ย โอ้ยเลเวล3ที่ผมว่ามันเป็นเลเวลอะไรที่ยากมากนะครับมาถึงต่อไปครับเลเวล4เรายังไม่จบแค่นี้ครับมาเลเวล4คราวนี้ Big TNT มันคือยังไงครับอ๋อ TNT ก็จะใหญ่ขึ้นหรือปะอันนี้รัศมีระเบิดใหญ่ขึ้นอ๋อผมต้องไปไอ้ก้อนแดงไอ้นั่นอีกทีนึงอ๋อคือผมต้องขึ้นไอ้ก้อนนั้นโอ้แย่แล้วครับ โอ้แย่แล้วครับมาเอาแบบนี้เหรอเอาแบบนี้ได้เลยได้เลยได้เลยไม่ง้อหรอกเดี๋ยว แล้วผมต้องไปไหนต่ออย่าบอกนะต้องกระโดดไปที่ไหน อย่าบอกนะอ๋อ slime block นู้นเหรอ โอ้ย มา slime block อันนี้ใช่ไหมได้เลยโอ้ยเนี่ยได้แล้วอ้าว อ๋อคือไม่อ๋อห้ามแตะสีดำแล้วมันก็โดดไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้โอ้โหยากนะเนี่ยอันนี้อันนี้ต้องพึ่งพาฝีมือ โอ้ยโอ้ย โอ้ผมนี่จะแย่เอาโอ้ย เดี๋ยวคำมันกระโดดจังวะ ยากจังวะอ๋อเดี๋ยวอ๋อขึ้นมันขึ้นสีขาวได้ก่อนดิมันขึ้นสีขาวได้รอบนึงอ๋อโอเคผมเข้าใจละ มาเพราะฉะนั้นผมจะไม่เป็นไก่ตาแตกแต่ สมองผมจะแตกตายก่อนละโอ้ยอ้าวเดี๋ยวมันไม่ไอ้นี่อีกอี โอเคค่อยชั่วหน่อยค่อยชั่วโอ้ยเดี๋ยว โอเค เอ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรทำไมมันแปะแล้วมันไม่เด้งโอ้โห เดี๋ยวเอาไม่ถึงอีกอันนี้โอเคเอาใหม่ครับ ถึงไหมโอ้ไม่ถึงเอาแล้ว โอ้โหเอาแล้วผมกดไอ้นี่ไม่ทันแล้วเมื่อกี้มันบั๊กหรือว่าอะไรอะครับเดี๋ยว โอ้ โอ้ยมันยากจังวะสเต็ปแบบนี้เอ้ยโอ้โห มันต่ำไปบล็อกเดียวอะครับ โอ้ยขาหักอีก เฮ้ยในที่สุดก็ทำได้แล้วโอ้ แม่เจ้า ด่านที่สี่มัน พูดอะไรดีอะ อย่างยากครับผมพูดเลยด่านที่สี่ที่แบบทำผมลายตาเป็น10 นาทีอะ10-20 นาทีได้อะต่อไปด่านที่5นี่มันต้องทำยังไงผมยังไม่รู้เลยเนี่ยจะบอกนะอ๋อผมว่าผมต้องกระโดดย้อนสอนใช่ไหมโอเคผมเข้าใจละเฮ้ยโอ้ยไม่ทันเอาใหม่ครับ เอากำไม่ทันเอาใหม่หนึ่งสองเอ้ยเอาอีกแล้ว โอเคเอ้ยเอา เอ้ย เอากำโอ้โหมันย้อนยากครับสงสัยผมต้องหันหน้าใช้วิธีหันหน้า เฮ้ยโหอีกนิดเดียวเอง เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยมันมีด้านบนไอ้สีดำนั้นด้วย โหเอาใหม่ครับ โหยากนะเนี่ย โอเคมาเรียบร้อยครับมาแล้วก็ต่อไปครับคือจุดที่ผมจะต้อง อะ แล้วมันต้องทำไงครับเดี๋ยวอันนี้อย่าบอกนะอ๋อไต่รางไต่ราง อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้ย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 เดี๋ยวโอเคผมเข้าใจแล้วครับอันนี้เข้าใจอย่าง ลึกซึ้งเลย โอเคมา โอ้ยโอเคตรงนี้ก็จะเป็น checkpoint โอ้โหเมื่อกี้หัวใจแทบวายครับมาต่อไปอันนี้เราก็ต้องกระโดดโอ้ กระโดดแบบนี้เล่นแบบนี้เลยเหรอ โหเล่นไงวะเนี่ยอันนี้ อ๋อข้ามโอ้โอเคโอเคได้แล้วเข้าใจแล้ว ต้องข้ามไอ้นี่แล้วก็กระโดดไปตรงนู้นแล้วก็กระโดดไปตรงนู้นโอ้โหอันนี้มัน map Assassin ชัดๆครับ ผมหวังว่าเล่นเกมนี้เสร็จผมจะเล่น Assassin's Creed เก่งขึ้น100 เท่านะโอ้โหโคตรยากเลย แบบนี้มัน map นรกชัดๆ เรียบร้อยครับมาแล้วก็โอ้โหตายแล้ว โอ้ โอ้โอ้อ๋อโอเคโอเคผมนึกว่ามันไม่มี checkpoint นั่นเนี่ยโอ้ยเอาใหม่ครับ1 2ฮึบอ้าว โอเคเอาใหม่1 2ฮึบ แล้วก็ฮึบโอ้กำไม่ทันครับมาอึ๊บแล้วก็ โอเคเอาใหม่1 2เอ๊ะมันต้องทำยังไงวะเดี๋ยวมันผมว่ามันต้องมีวิธีนิดนึงดิถ้าผมหันหน้าแบบนี้ เดี๋ยวหันหน้าแบบนี้แล้วก็แบบนี้อุ้ยไม่ทันครับเอาใหม่เอ๊ะแล้วก็แบบนี้โอ้เดี๋ยวผมว่ามันต้องกะระยะให้ตรงเป้าเป๊ะๆอ๋อโอเคเดี๋ยวนะมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมโอเคเพราะฉะนั้นมันเป็นทางตรงครับ1 2เอ้ยเอ้าถึงเลยครั้งเดียวโอ้ย fail ดูจำนวนการ fail ผม213 213มันไม่ธรรมดาแล้วมาต่อไปอันที่6ครับโอ้โหผมตายแล้ว medium TNT ครับแล้วผมแปลว่าผมต้องขึ้นไอ้นี่ใช่ไหมโอเคมาผมขึ้นอันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ต้องไปที่ไหนต่อครับไป TNT ตรงนั้นหรือเปล่า โอ้กำ โอเคอ้าวโอเคมาตรงนี้ตรงนี้อ้าวกำไม่ถึงโอเคเอาใหม่ครับโอเคแล้วก็ต่อไป ผมว่าอาจจะต้องไปตรงนู้นไอ้นี้ใช่ปะไอ้สีแดงแล้วก็กระโดดมาไอ้รูนั่นเปล่าน่าจะใช่ครับ อ้าวกำไม่ถึง อ้าวอันนี้หนักกว่าเดิมอีกโอ้โห โอเคครับแล้วก็อันนี้ เอ้ยโอ้ยบล็อกเดียวเอ้ยมาโอเค อ้าว บล็อกเดียวเดี๋ยว โอเคแล้วก็1 2ฮึบอ้าว เฉยเลยเมื่อกี้ผมว่าผมกดโดนแล้วนะแต่ว่าช่างมันเถอะกดไม่โดนก็คือไม่โดนครับมาแล้วก็ต่อไปครับ โอ้ แล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนู้นครับ โอ้กระโดดยากกันเนี่ย เอ้าเฮ้ยโอ้ ย โอ้ยจะตายกันแบบนี้อยู่เลย โอ้โห แบบนี้มันทรมานจริงๆครับเล่นยากมากหัวร้อน gaming ระดับชาติ นี่ชาติโอ้ โอเคมาได้แล้วครับตอนนี้ผมได้ checkpoint แล้วต่อไปคือการที่เราจะสไลด์ไปด้านนู้นครับคือซึ่งแบบ ผมเห็นแล้วผมอยากจะ get wreck อย่างแรงเฮ้ยเดี๋ยวโห get wreck เริ่มมาก็ get wreck กันเนี่ยโอ้โหเริ่ม ยังไม่ถึงไหนเลยครับเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห ยากว่ะโคตรยากเลย <laughs> อันนี้มาแล้วก็อ๋อเราต้องพยายามเพราะว่านะ พยายามที่จะได้บล็อก3แล้วก็อ๋อเนี่ยก็ได้แล้วเมื่อกี้โอ้เดี๋ยวเอาใหม่ครับหนึ่งสองเอ้ยกดตรงนี้แหละโอ้ยยังไม่ได้อีอ้าวกำ เออโหเดี๋ยวยากจังวะเอ้ยเออ โห โห โอ้เนี่ยได้แล้วโอ้โหต่อไปแล้วผมต้องโอ้โหได้แล้ว ยากขนาดนี้ โอ้โหโหเกือบ first try ได้ครับเมื่อกี้เอ ดูจำนวนการ fail ผมดิ276 fail นี่ มันคืออะไรแบบอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วผมก็ต้องมาตั้ง slime block อีกโอ้ย ผมเริ่มจะเกลียดแบบนี้ขึ้นทุกวันละ อ๋อเดี๋ยวผมว่าต้องกระโดดแล้วก็ เสียเลือดอีกแหละ อ้าวแล้วผมจะทำไงครับอ้าว แล้วไงต่อครับคือผมมันต้องมีอะไร อ๋อเข้าใจแล้ว นี่เราแปลว่าเราต้องกระแทกเอ๊ะ มีผลไหมอันนี้โอ้แล้วมันจะทำยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว มันจะช่วยอะไรผมได้อะ อ๋อรู้แล้ว นี่ไงแล้วก็ อ๋อเอ๊ะเมื่อกี้อ๋อมันมีไอ้นี่มันมีไอ้แผ่นอันนี้โอ้ยผมเข้าใจแล้วเมื่อกี้ก็โง่อยู่สักพักหนึ่งอ้าวแล้วแผ่นนี้โอ้แผ่นกะยากเนี่ย แผ่นมันกะยากจังวะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ทำไมกดไม่ได้อ๋อหรือว่าระยะใกล้เกินระยะใกล้เกินเหรอ อ๋อเนี่ยใช่ด้วยระยะใกล้เกินด้วยเมื่อกี้เอ๊ะ โอ้เกือบเอาใหม่ครับอันนี้ได้ละ เอ๊ะ เรียบร้อยครับแล้วก็กระโดดลงไปที่ slime block แล้วก็เรียบร้อยครับ checkpoint แล้วก็ต่อไปผมต้องเด้งไปที่ไหนอะ เด้งขึ้นไอ้นี้ปะ อ๋อเนี่ยโอเคครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ได้ checkpoint มาอีกรอบนึงครับแล้วก็ทำการกระโดดมาตรงนี้แล้วก็กระโดดไปตรงนู้นแล้วก็ได้อะไรเนี่ยได้เป็น small TNT ซึ่งผมก็ต้องเด้งตัวไปที่ไอ้ slime เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่อ๋อ ผมก็รู้ละเข้าใจละโอ้เอาใหม่ครับมา เอ๊ะไอ้ตรงนี้มันอะไรของมันเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้ first try ผมยังได้เลย ซึ่งอันนี้ผมต้องกระเด็นไปตรงไอ้ข้างบนนี้ก่อนครับไอ้ซึ่งมันสามารถตรงอ๋อตรงบล็อกอันนี้เลยใช่ไหมโอเคหนึ่ง อ่ะ ค่อยๆนะค่อยๆนะหนึ่งสอง โอ้ โห แบบหัวร้อนระดับชาติครับบอกเลย มาแล้วก็หนึ่งสองฮึบอ้าวกำไม่ถึงเดี๋ยวมันจะกดยังไงวะเนี่ยมันถึงมันระยะบล็อกมันห่างมากเลยนะ เดี๋ยวอันนี้ผมต้องค่อยๆครับอันนี้ผมใช้เทคนิคเกียร์แบบโอ้ยไม่ถึงอีก โอเคครับแล้วก็ทำการวิ่งมาตรงนี้ได้มา40ใช่ไหมแล้วผมต้องทำการกระโดดแบบเนี้ยแบบกระโดดเฉียงอะเดี๋ยวปะ เนี่ยกระโดดแบบเนี้ยโอ้ยมันถึงยากอย่างวะอ้าวแล้วผมไปกด Q ไปเมื่อกี้โอ้ยเดี๋ยวอ้าว ที่ไอตอน ท้ายโอเคมาเรียบร้อยครับแล้วก็หนึ่งสองฮึฮึอ้าวโหมันกดยากจังวะ โอ้โห โอ้ยผ่านแล้วครับ423แล้ว fail 423ทีแล้วผมนี่จะบ้าตายแล้วเนี่ยตอนนี้ โอ้ยเริ่มต้นต่อไปเลยว่า8แล้วครับ มา เริ่มมาก็ checkpoint แล้วครับมาตอนนี้ถึงจุดไหนอะเนี่ยเอานั้นนี้ผมต้องกระโดดไปไหนอะ จะบอกนะว่าโห แล้วแบบนี้นี่ผมจะบ้าตายกับไอ้ map นี้จริงๆนะเนี่ยโอ้แล้วแบบ โหแล้วมันยากมากเลยไอ้แบบเนี้ยไอ้ที่กันจะกระโดดเข้าไปใกล้ๆเนี่ยโอ้ แล้วก็ต้องมานั่งเหยียบไอ้อันนี้ใช่ไหมแล้วก็โอ้โหโอ้ โอ้ fuck มันยากมากจอร์จ จอร์จ จอร์จแม่จ้ะอ๋อมันต้องเบิ้ลอ๋อมันต้องเบิ้ลผมคิดว่าไอ้นี่มันเป็นไอ้เนี่ยมันเป็น slime block ที่จริงครับผมนึกว่ามันเป็นกระจกครับผมก็เลยอ่ะเอาใหม่ครับ1 2เอ้าโอ้ fuck โอ้ยผมนี่เริ่มจะหลุดคำหยาบออกมาแล้วโอ้ยจะแย่แล้วเนี่ยโอ้โหมันยากมากยากมากเลยจอร์จจอจีจอจีโอ้จอจีจอจี จอ จี เอ้ยผมมันต้องอยู่ใกล้ๆกว่านี้เดี๋ยวงั้นผมต้องเข้าไปอยู่ใกล้ๆแบบนี้ครับแล้วก็1 2อ่ะ ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ยมันยากมากเลยแบบนรกฮาเฮลเฮ้ย เอ้าไม่ถึงโหอันนี้มันโหอันนี้มันเบายากอ๋อถ้าผมผ่านตรงนี้ได้นี่มันก็ใกล้จบเลยนะเนี่ยไอ้แบบนี้มันเบาๆไปนิดเดียวเองแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดไฮไลท์ของแบบนี้เลยซึ่งแบบโอ้โหอุณหภูมิขึ้นหน้าเป็น100 องศาแล้วตอนนี้ อ้าวกำเบาที่2มันไม่ขึ้นนะครับมาเราต้องค่อยๆเบาที่1เบาที่1เบาที่2เด้งให้ถึง ไม่นะไม่นะไม่ไม่ไม่ โอ้ โอ้โอ้ได้แล้วได้แล้วผ่านมาแล้วผ่านจุดนั้นมาแล้ว มาต่อไปครับก็คือการที่เราจะขึ้นไปจุดนี้แล้วก็เบ้าตัวเด้งเอาเด้งไม่ทันเอาใหม่เอามา โหในสุดเมื่อกี้ผมแทบแย่ครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่าด่าน7นะวันเนี้ย โหแต่ว่าไออันนี้ก็ยากอยู่เนี่ยอันนี้ต้องอย่างแรกอันนี้มันขึ้นง่ายครับไออันแรกแต่ว่าไออันที่2เนี่ย เออ มันไม่รู้ว่าผมมันจะเด้งมันจะอ๋อเดี๋ยว อ๋ออย่าบอกนะอ๋อ ดูแลแหมเต้นซะขนาดนี้ โอ้โห ไม่ฆ่าผมไม่ตายเลยครับโอ้โหแบบนี้ แบบนี้แล้วก็เอ้ย เอาใหม่ครับใกล้แล้วเมื่อกี้ผมรู้แล้วรู้ step มาแล้ว อ้าวกำไม่ได้ครับมา แล้วก็ทำการตอนนี้ระเบิดอันนี้อันแรกก่อนแล้วก็กระโดดไปที่ slime block อันนี้อ้าวดำทน take damage เสียค่ากระโดดใหม่เลยโอเคมา แล้วก็อันนี้อ้าวกำโดดไม่ถึงโอเคครับเอาใหม่ครับนี่ แล้วก็ นี่แล้วก็อันนี้อุ้ยนี่เรียบร้อยครับมาอันนี้ command block แล้วไงต่ออ๋อทำเป็นลูกศรโอ้โหมันทำเป็นลูกศรสรูเลยอันนี้ มาแล้วก็ อันนี้ต้องทำการทำแบบนี้ใช่ไหมเฮ้ย มา <laughs> โอ้โห อันนี้มันอ๋อคือเราต้องกระโดดไอ้นี่ก่อนครับอย่างแรกเรามาตรงนี้ใช่ไหมอ๋อมาตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราต้องอ้อม อย่าบอกนะอ้อมมานี่เอ๊ะไม่ใช่อ้อมขึ้นหลังคาอ้อมขึ้นหลังคาไปเลย อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วมาอันนี้ผมพอดูทางออกแล้วพอดูชั้นเชิงทางอันนี้ออกแล้ว เอ้ยอ้าวกำเมื่อกี้ เอาใหม่ครับมาปึ๊บ โอเคแล้วก็อันนี้ปึ๊บ เอาโอ้ โอเคครับแล้วก็เอ้ยเอาโอ้ไม่ทันเอาใหม่ แล้วก็อันนี้กระโดด take ไม่ take damage โอเคเรียบร้อยครับแล้วก็ต่อไปครับถึงจุดนี้แล้วครับถึงจุดที่เรียกว่ายากบรมจารย์แล้วครับมาไอการกระโดดเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยหนึ่งสอง โอ้ยมันไม่ได้สักทีโอ้โหไอแบบนี้อะไรวะเนี่ยเอ้ย ผม ไม่ไหวแล้วไอแมปอะไรไม่รู้ตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ผมเล่นไปประมาณ3ชั่วโมงประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้แล้วกับอีด่าน8ด่านเดียวเนี่ยแบบ โอ้ยมันเป็นอะไรที่เก็ตเล็กมากผมก็ขอโทษด้วยครับคือมันไม่ไหวจริงๆไอ้แบบนี้นี่มันยากเกินคนเล่นนะ นะครับก็ ไม่ไหวแล้วอันนี้นะครับก็ผมสถิติของผมได้มากที่สุดก็คือด่านที่8นั่นเองนะครับใครที่เล่นไหวถึงด่านที่10ได้ก็ โอ้โหผมพูดเลยโคตรเก่งอะ <laughs> จริงๆนะครับก็ผมนี่ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะครับดูถึงว่าความยากของแบบนี้นี่มันอะไรก็ไม่รู้ นะครับแล้วก็ใครที่อยากให้เล่นแบบอื่นนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าอยากให้เล่นแบบอะไรไอ้หมายถึงแบบอื่นแบบอื่นหรือว่าแบบพวกอยากให้ถ่ายคลิปอื่นๆแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลาเพียงเท่านี้นะผมขอไปพักก่อน โอ้นะครับสวัสดีครับ